สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ แล้วก็ วันนี้บิ๊กมีเดียก้านะครับ เราก็มีเมนูที่จะ แนะนำเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับ และนั่นก็คือนะครับ ผัดเผ็ดไก่นะครับ อยากรู้ว่าสูตรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ต้องไปตามติด ในเชฟชวนแซ่บนะครับ ตอน ผัดเผ็ดไก่บ้านสุดแซ่บนะครับ ก็เป็นสูตรลับนะครับ ต้องไปตามติดที่ ในครัวบิ๊กมีเดียครับ ไปครับ ครับผมนี่ก็คือนะครับผมผัดเผ็ดไก่เมนูแซ่บจาก เชฟชวนแซ่บนะครับ จากช่อง Big Media 9นะครับ ก็มาเปิดเตาแก๊สนะครับ แล้วก็เอา กระทะลงไปนะครับ แล้วก็น้ำมันหยอดลงหน่อยนะครับ ก็ที่ช่วงแรกเราก็จะผัดพริกแกงก่อนนะครับนี่เอาน้ำมันลงไปครับ เอาน้ำมันลงไปจะผัดพริกแกงนะครับ ส่วน ไก่เราก็หมักรสดีไว้แล้วครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็เพื่อจะให้รสดีมันก็เพื่อจะให้รสดีแล้วก็เครื่องปรุงมันเข้าไปในเนื้อไก่ครับ ตอนนี้นะครับนี่ก็จะมีนะครับเปิดเตาแก๊สแล้วก็เอาตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาน้ำมัน ใส่ลงไปหน่อย แล้วก็ นี่ก็เป็นพริกแกงสำเร็จรูปครับผมพริกแกงก็ อันนี้ก็ประมาณครึ่งโล 35 บาทก็ง่ายดีนะครับเราไม่ต้องไป โขลกพริกแกงปกปกปกให้รำคาญเพื่อนบ้านนะครับ นี่ก็ซื้อมานี่เลยครับพริกแกงสำเร็จรูปก็จะมีพริกแกงหยาบพริกแกงอ่อนนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็จะเอา เดี๋ยวก็ผัดไฟอ่อนๆนะครับ ก็จะพริกแกง ก็พริกแกงประมาณ ก็ใส่พริกแกงประมาณขนาดนี้ครับผม1 ทัพพีนี่ เอาลงเลยครับ แล้วก็ผัดพริกแกงให้มัน นานๆครับผมก็เพื่อให้ความหอมของพริกแกงแล้วก็เครื่องเทศอะไรออกมาครับผม ผัดไปเรื่อยๆครับ เติมน้ำมันนิดนึง ก็ได้รับเป็นพริกแกงที่ซื้อตามตลาดมาครับ ครึ่งโล35 บาทนะครับก็มีครบหมดพริกแกง เผ็ดพริกแกง <coughs> แล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะเอาไก่ลงครับ นี่ไก่เราก็หมักไว้เรียบร้อยนะครับหมักกับรสดีครับ <coughs> เอาลงหมดเลยครับนี่ ผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ดไก่นะครับ ก็เคล็ดลับ <coughs> ก็มีอยู่ว่าถ้าอยากจะให้ไก่มันเนื้อนุ่มแล้วก็มันอร่อยนะครับ ถึงข้างในกระดูกเลยนะครับเราก็ต้องหมัก รสดีนะ นี่ครับ รสดีครับ ผัดเผ็ดไก่เดี๋ยวจะปล่อยให้มัน ลงก่อนครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ไก่สุกครับก็ พอไก่ใกล้สุก เราก็จะมาปรุงรสอีกครั้งหนึ่งครับก็เติมด้วย ผงชูรส แล้วก็นะครับ ก็มีน้ำปลาแล้วก็เหยาะนั่นไปนิดหนึ่งครับผมเหยาะอะไรนะน้ำปลาร้าไปนิดหนึ่ง นี่ครับผมน้ำปลาร้า ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลานี่ เราก็จะเหยาะไปปรุงรสครับ ก็ระหว่างนี้นะผมก็ ใช้ทัพพีคนครับ นี่ก็คือเมนูไก่แซ่บครับผมเมนูผัดเผ็ดไก่แซ่บครับผม ก็ในส่วนตัวนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับผมก็จะประกอบด้วยนะครับผม โครงกระดูกไก่ แล้วก็ปีกไก่ ก็ผมซื้อมาไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะมีหมูเนื้ออะไรสารพัดพวกผักพวกไข่ก็ซื้อ2แผง ในยามที่เราอยู่กับบ้านนะครับเราสามารถที่จะคิดค้นเมนูได้หลากหลายครับ ผัดเผ็ดไก่ครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ น้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนเผื่อปรุงรสอะไรบ้าง นี่ครับ ก็คั่วไปได้สักระยะนะครับผม เราก็ พอมันใกล้สุกครับผมแล้วเราก็มาชิมว่ามันขาดเหลืออะไรบ้าง อ๋อนี้ได้แล้วครับผม ได้แล้วครับ ก็ลืมเปิดไฟ นี่ครับผม แล้วก็ปรุงรส ครับผมปรุงรสนิดนึง ปรุงรสแล้วก็ น้ำปลาร้าหยด แล้วก็เหยาะน้ำปลาร้าไปนิดหนึ่งครับ อย่าไปเหยาะเยอะนะครับผม ครับผมอย่าไปเหยาะเยอะนะครับ แล้วก็ชิมไปนะครับผม ถ้ามันขาดผงชูรสขาดน้ำปลารสดีอะไรก็ใส่ไปครับแต่ก็อย่าให้มัน เค็มอะไรมันมากมายครับ แล้วก็ผมก็จะใส่น้ำไปนิดนึง ก็ผมจะใส่น้ำไปประมาณ1ทัพพี ครับผมแล้วก็จะเคี่ยวมันจน นั่นเลยครับ จะเคี่ยวมันจนต่อไปเลยครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงครับ ในช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ เดี๋ยวให้น้ำมันงวดมันแห้งนิดหน่อยก็ค่อยเอาลงนะครับ แล้วก็จะเป็นผัดเผ็ดไก่ที่ว่านิ่มๆครับ อร่อยอร่อย นี่ครับผม ก็มีใบมะกรูดครับ เราก็ขยำขยำลงไป แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงครับ นี่ก็ผัดเผ็ดไก่ครับ แซ่บๆครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราค่อยเอาลงครับ มาฟังเสียงสิครับผมเสียงมันน่ากินมากครับเสียง เวลามันเดือดได้ยินเสียงอยู่ครับ นี่ก็จะเพิ่มความนะครับ ความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ให้มันสุกมันเต็มที่แล้วก็เราก็จะมากินกันผัดเผ็ดไก่นะครับในเมนูของ เชฟชวนแซ่บนะครับทาง ที่นี่ที่เดียวนะครับช่อง Big Media 9 YouTube นั่นเองนะครับ เราก็จะคนด้วยครับ ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สุกเรียบร้อยแล้วก็จะอร่อยมาก สุกจะอร่อยมากครับ เดี๋ยวสักพักก็เอาลงแล้วนะครับ สักพักก็เอาลงแล้วนะครับ มันน้ำแกงจนเดือดครับผมได้ยินเสียงอยู่ครับ นี่ก็จะเพิ่มความนะครับ ความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ให้มันสุกมันเต็มที่แล้วก็เราก็จะมากินกันผัดเผ็ดไก่นะครับในเมนูของ เชฟชวนแซ่บนะครับทาง ที่นี่ที่เดียวนะครับช่อง Big Media 9 YouTube นั่นเองนะครับ เราก็จะคนเลยครับ ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สุกเรียบร้อยแล้วก็จะอร่อยมาก สุกจะอร่อยมากครับ เดี๋ยวสักพักก็เอาลงแล้วนะครับ สักพักก็เอาลงแล้วนะครับ ครับนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ เมนูของ Big Media 9 นะครับ ในรายการเชฟชวนแซ่บนะครับ ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ Big Media 9 นะครับ หน้าตาอร่อยมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ